สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องอดามาตามแม่ไพ แม่ไพวันจันทร์ที่ผ่านมา แม่ไพเข้าตำลาว74ตรงๆพี่น้อง มื้อนี้แม่น้องดามาตามแม่ไพวันที่ 22 ตุลาคม 68 วันพุธพี่น้อง มาตามตำลาวแม่ไพพี่น้องแม่ไพฝันว่าเจ้าที่มาเขียนเลขให้ทั้ง 3 ตัวและ 2 ตัวพี่น้องเน้นเด้อจ้าคลิปนี้เป็นตำลาวนะคะ เพราะว่าแม่ไพเพิ่นฝันแล้วเพิ่นบอกว่า วันนี้วันพุธเพิ่นมั่นใจว่าต้องมาลาวก่อนพี่น้องเอ้าเฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะแม่ไพเพิ่นให้ตัวใดไปเลยค่ะตั้งกล้องเลยพี่น้องบ่รู้ว่าหยาฟันบ่ฟันตั้งกล้องอย่างเดียวทางนี้ก็ได้ ไพ่พี่น้องแม่ไพ่แม่ไพ่ มาตามลาวแน่เพิ่นว่าเพราะว่ามื้อนี้วันพุธเนาะ
แม่น
มื้อนี้วันพุธแต่บ่รู้ว่าแม่ไฟพันบ่ฟันพี่น้องแล้วถามกันว่าเพิ่นฝันไป
วันนี้วันพุธแม่ก็ให้เขาแล้วล่ะ
จ้า
บัดนี้ก็สิให้ตัวเดียวกันนี่ล่ะ
จ้าเพราะว่ามีมื้อนั้นแม่น้องดามาวันจันทร์มาถ่ายคลิป
มันก็
แหละแม่ให้29กับ26ด้วยเนาะ
แม่น
มันมี FC มาคอมเมนต์แม่น้องดาแม่ไพให้ไม่ตรงกันให้ไม่หมด
มันออก06เอิ้นออก09
หนูก็เลยว่าหนูบ่รู้เพราะว่าหนูก็มาถ่ายแล้วแม่ก็บอกสำนั่นเนาะ
อืม
แล้วก็แล้วกันไป
ตัวนี้มันก็ให้05
05กับ06เพิ่นน่ะจ้ะ
อืม
อันมื้อนี้แม่ฝันไปให้เพิ่นมาให้มาตามเลขลาวเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ฮะ
มื้อนี้แม่ฝันแล้ว
จ้ะ
ได้ฝันอยู่ แต่ว่าคันแม่นเบิ่งคันมันบ่แม่นก็บ่ได้ว่ากันเด้อ
อย่าว่ากันเนาะเลขก็มีเข้ามีหลุด
แม่น เพราะว่ามันจั่งใดล่ะมันก็ฝันตามเราก็เว้าตามเราฝัน
แม่นแม่นแม่นอย่าว่ากันเพราะเลขก็มีเข้ามีหลุด
อืมแม่ฝันว่าจั่งซี้ว่าเขาเจ้ามาให้นั่น เลข385
เดี๋ยวเด้อแม่3ตัวเลยบ่แม่
แม่น385
385
แม่นบัดนี้อั่นเลขสองตัวนั่นคือ19
19บ่แม่เออซ้ำนี่เลยบ่จ้ะ
แม่น นี่ล่ะแม่ได้
โอ้เลขแม่เพิ่นให้ทั้ง3ตัวทั้ง2ตัวเลยติแม่
แม่นให้จั่งซี้มา
โอ
เป็นจั่ง้ซี้มาห่าลางเที่ยก็บางหั้นพลาดตัวเดียว
จ้าจ้าเพราะว่าอันวัน เดี๋ยวเราเลขออกวันใดก็
มันออกวันจันทร์
วันจันทร์น่ะ มันออก
วันจันทร์แล้วก็มาพุธนี่ จันทร์แล้วก็พุธ
จ้ะเพราะว่าเห็น FC ว่าเลขเข้า
มันถือวันจันทร์
74มันออก74 74 ล่างด้วยเนาะ
มันออก 74แม่น
มันออก74 ล่าง
แม่ก็ให้อั่น FC 74 47นั่นน่ะ
จ้ะ มันก็เลยเข้าเนาะ
มันได้เข้า
จ้ะ
ถือเลขล่างพอดี
อ๋อเพราะว่า
นั่นแหละก็เว้า
แม่น้องมาวันจันทร์ได้แต่2992กลับบ้านไปพี่น้องวันนี้มี
FC ฟัง
FC FC เพิ่นว่าโอ้ยแม่ของแม่ไพเข้าตรงๆเลยแม่น้องดา74เฮ้ยแม่น้องดาว่าคือบ่ได้ให้แม่น้องดานะ74มันจ้ะ ก็ได้บ่เป็นหยังเด้อ FC อย่าว่ากันพี่น้องอ้าวมื้อนี้มาตามให้แล้วพี่น้อง วันนี้ไปกินตำลาวก่อนพี่น้อง
อ่า
วันนี้ไปกินตำลาวแม่ไพกับฝันหน่อยๆพันเพิ่นมาเขียนให้คือเก่ามันบ่แม่
ฝันน้อยๆแม่นแค่นั้นคือเก่านี่ล่ะ
แล้วก็เจ้าที่อยู่หน้ามากคือเก่ามันบ่แม่
แม่น
เออ
ประมาณจั่งซี้
เพิ่นได้บอกว่าแม่ว่าเพิ่นสิให้จักงวด
8งวด จนว่า อันหมอรวยจนว่า8งวดแล้วเด้อ
จ้า
จนว่าเขาพอใจซะว่ามื้อเช้า แต่ว่ามาอีกโทรมาอีกมื้อเช้านี่
จ้าจ้า
จะให้แม่ไพดื่มเหล้านะ
เพิ่นบ่ได้กินเหล้านานแล้วพี่น้องเพราะว่าแต่ก่อนน่ะยอมรับว่าแม่เพิ่นกินเนาะแม่เนาะ
เป็นห่วงจั่งซี้ แม่น
กินเพราะตอนนั้นเพิ่นหาเงินได้แหละพอบ้านเพิ่นก็ยังบ่ทันได้
เพราะว่าย้านมันเสื่อม
พอบ้านเพิ่นก็ยังบ่ทันได้เป็นแบบนี้ แต่มาหลังๆนี่แม่ก็บ่ค่อยได้กินเพราะว่า
มันต่อเนื่องจนว่าลืมมื้อพู้นแหม
แม่เพิ่นก็ยากหลายอย่างเพราะว่าต้องเป็นเสาหลักให้ครอบครัวเนาะแม่เนาะ
แม่น
แม่เพิ่นก็เลยบ่ได้แทบสิบ่ได้กินเลยแหละพี่น้องคุมื้อนี้เพราะว่าแม่น้องดาก็เห็นอยู่นะพี่น้อง
แม่น แม่น
เพราะว่าบ้านก็บ่ได้ไกลจากแม่น้องดาปานใดพี่น้อง
แม่น
ก็สรุปแม่ไพบ่แม่ไพฝันเลยเด้อพี่น้อง วันพุธวันนี้วันที่22พี่น้องวันพุธวันที่22แม่ไพให้ตำลาวไปก่อนพี่น้องตำลาวแม่ไพบอกเจ้าที่เพิ่นมาเขียนให้อีกแล้ว3ตัวคือ385 1ตัวคือ19พี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องไปหาซื้อ ลาวพี่น้อง เลขลาววันนี้ตำลาวพี่น้อง
อันนี้ฝันเมื่อคืนเด้
จ้าจ้า
แต่ว่าอันฝันเมื่อคืนวานให้6ตัวพู้นเด้
ป้าทุกพันคู่ขึ้นเลยติแม่
ทุกคืนนะอันฝันเมื่อคืนวานเขาให้6ตัว
จ้า
มันตัวใดแม่เขียนไว้อยู่หั่น
แต่แม่จำบ่ได้
แม่จำบ่ได้แม่เขียนไว้อยู่ ก็บอกเขาตั้งแต่มื้อวานเขาก็มาถ่ายผีเด้ ก็เลยบอกเขา
อันนั้นเป็นเลขลาวหรือเลขไทยเลยแม่
บัดนี้ FC เลยว่าคันให้หลายปานนี้มันสิว่าเป็นเลขไทยติ
แม่กับตั้ง6ตัวเนาะ
มัน6ตัวแล้วก็2ตัวอีกเด้
จ้าจ้าแต่ว่าแม่น้องดาสิมาเอาแต่แบบนี้เด้อพี่น้อง FC เข้าใจกันตรงกันคือ
จ้า
แม่น้องมาจะมาจันทร์พุธศุกร์จะมาเอาเลขลาวโดยเฉพาะบ่เกี่ยวกับเลขไทย
เอาลาวคือกัน
จะเอาแต่ลาวคือจันทร์พุธศุกร์นอกนั้นก็คือเป็นเลขไทยไปเลยพี่น้องเพราะว่าจะได้บ่งงเนาะ
เออคันทมไทยเราก็เอาไทยนำ
แมนจะได้บ่งงสมมติว่าแม่น้องมาวันจันทร์ มันยังบ่ทันออกเลขไทยนะแม่เนาะเฮาก็จะให้เล่นเลขลาวไปก่อนเผื่อ
แม่น
FC บางคนเพิ่นก็มักเลขลาว
เลข ลาวมันออกมัน
จันทร์พุธศุกร์
เข้าจนว่าเข้าจนมาฮอดเลขไทย
จ้า
เลขไทยยังมาออกอีก696อีกของแม่น
จ้า
3ตัวพู้นแหม
แต่ว่าง่ายๆซะ FC เข้าใจแบบง่ายๆเนาะแบบว่าแม่น้องดาจันทร์พุธศุกร์แม่น้องดาจะมาตามเลขลาว
จ้า
และก็นอกจากนั้นแม่งดาก็จะให้เป็นเลขไทยไปเพราะว่ามันจะได้บ่งงเพราะว่าบางคน FC บางคนเพิ่นก็ทุนน้อยแม่แต่แม่งดาจะเจาะจงแบบนี้แม่จ้ะจันแม่งดาจะบอกว่าจันวันนี้ตำลาวเน้นลาว
แม่น แม่น แม่น
กินลาวก่อนค่อยไปกินตำไทยอย่างนี้นะแม่
ตำไทย คันมันท่มจังหวะนั้น
แม่นจะกินทั้งตำลาวตำไทยทีเดียวเพราะว่าบางคนเพิ่นก็บ่มีงบหลายแม่
แม่น แต่แม่ซื้อบ่เป็นดอกอันนี้แต่ว่าแม่บอกได้
จ้ะ จ้ะเพราะว่าแถวบ้านเฮาบ่มีคนขายเลขลาวเนาะแม่เนาะ
แม่น
นอกจากซื้อแต่ในเว็บแต่คืออายุแม่เพิ่นก็หลายแล้วเพิ่นก็บ่รู้สิไปซื้อจากในเว็บก็เลยเฮ็ดบ่เป็นแม่พี่น้อง
บ่รู้จักเฮ็ดบ่เป็นหยังจักแนวดอกบ่รู้จักมีแต่สิปรึกษาเท่านั้น
จ้าจ้าบ่เป็นหยังขอให้เลขเข้าแม่
ได้แต่คำขวัญ
ว่าได้ยินข่าวว่าทางช่องหมอรวยเพิ่นก็ได้เอาเงินมาให้แม่ก็ได้หลายบาทอยู่เนาะแม่เนาะ
ได้หลายบาทแล้วล่ะ
จ้าก็พอได้เจือจุนครอบครัวไปแม่เพิ่นก็ได้
แม่น หาจั่งหนึ่งบ่
แต่ก็
บ่มีจักบาทแม่บ่มีจักบาทสิซื้อกินก็บ่มี
จ้า
จนว่าหมอรวย ขอเงินน่ะมันซื้อกินแหน่จัก200แหน่ เลาก็ตอนมาให้
จ้าก็ซอยกันเนาะแม่เนาะซอยกันที่ได้กับไผก็พึ่งพาอาศัยกันแบบว่าง่ายๆก็
คนตายนำๆจั่งซี้ก็บ่มีเงินเป็นนั่นพู้นแหม
แบบเพิ่น แม่นๆจ้ะ แต่ว่าเฮามีเฮาก็ต้องประหยัดใช้แม่เอ้ยเพราะว่าเงินคุมื้อมันหายาก
จั่งว่ามันหายากบ่ได้เฮ็ดอิหยังเราเฒ่าแล้ว
แม่นจ้ะมีก็ประหยัดประหยัดใช้ อ้าวสรุปแม่ไพพี่น้องแม่ไพตำลาวนะคะตำลาววันที่22ตุลาเดี๋ยวแม่ราสิเขียนจะได้บ่งงพี่น้อง ตำลาว22
เข้าบ่เข้าอย่าว่ากันเด้อแป้งเอ้ย
ตุลาคม จ้ะมันบ่มีผู้ใดรู้ดอกแม่ว่าเลขสิออกตัวใดจ้ะ
ตามเว้าตามมาตามฝันนี่ล่ะ
จ้ะเพิ่นฝันเมื่อคืนนี้เด้อพี่น้องอันนี้คือตำลาวขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องตรงซื้อก็งามงามพี่น้องแม่อังดาก็ได้ <laughs> แม่ไพเพิ่นว่าให้ตำลาวก่อนวันนี้เพิ่นฝันว่าเจ้าที่มาเขียนให้38519พี่น้องก็คือว่าง่ายๆว่าข้างบนก็คือ3ตัวล่าง1ตัวนะแม่เนาะง่ายๆเลยพี่น้อง แม่อังดาแนะนำให้ไปกินตำลาวก่อนเย็นนี้นะคะวันที่22ถ่ายทำวันที่22ตุลาคม68นะคะขอ FC มีโชคมีลาภกับแม่ไพนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณแม่ไพหลายๆที่ให้แนวทางขอ FC มีโชคมีลาภกับแม่ไพนะคะ
ค่ะ ค่ะ